จามไม่หยุด น้ำมูกไหลเหมือนเปิดก๊อก คันจมูกยิกยิก ใครเป็นชาวภูมิแพ้มาทางนี้เลย เพราะชีวิตของเราไม่ได้ต้องการแค่กระดาษทิชชู่ แต่ตอนนี้ต้องการหายใจออก รู้เลย อาการจมูกตันนี่มันทรมานขนาดไหน จะหายใจทีก็เหมือนมีอะไรมาอุดกั้นตลอดเวลา แถมยังส่งผลต่อการนอน ทำให้เรานอนไม่หลับอีกต่างหาก ถ้าไม่อยากกินยาแก้แพ้แล้วง่วงซึมเหมือนโดนยาสลบ ไม่อยากใจสั่นเพราะผลของการกินยาหดหลอดเลือด ก็ต้องหันมาพึ่งทางนี้เลย ยาพ่นจมูก ยาตัวนี้มีข้อดีคือออกฤทธิ์เฉพาะที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการยุ่งยากในร่างกาย แถมอาการข้างเคียงก็น้อยกว่ารูปแบบยากินด้วย ยาพ่นจมูกหลักๆ จะแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือแบบหดหลอดเลือด กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มสเตียรอยด์สำหรับยาพ่นจมูกชนิดหดหลอดเลือด ก็คือข้อดีก็คือออกฤทธิ์เร็ว พ่นปุ๊บโล่งปั๊บ แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือห้ามใช้ต่อเนื่องเกิน 5 วัน เพราะจะทำให้จมูกกลับมาบวมสำหรับยาพ่นจมูกชนิดสเตียรอยด์ข้อดีก็คือช่วยลดการอักเสบในจมูกได้ดี แต่ถ้าจะให้ออกฤทธิ์อย่างเต็มที่ก็ต้องใช้ต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ขึ้นไปสำหรับทริคลับสำหรับคนที่มีอาการแน่นจมูกแบบหนักๆเลย เป็นหนักๆตอนนี้เลยนะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยให้พ่นจมูกด้วยยาพ่นจมูกชนิดหดหลอดเลือดก่อน หลังจากนั้นรอ 10-15 นาที แล้วล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ แล้วก็รออีก 10-15 นาที แล้วพ่นยาพ่นจมูกชนิดสเตียรอยด์ตาม แค่นี้ก็หายใจโล่ง หายใจได้เต็มปอดแล้วสำหรับยาพ่นจมูกเนี่ยเป็นไอเทมที่เจ๋งมากเลยนะสำหรับคนเป็นโรคภูมิแพ้ เพราะมีข้อดีก็คือออกฤทธิ์ได้เร็ว และปลอดภัยกว่ารูปแบบยากิน แต่ถ้าใครกำลังใช้อยู่แล้วยังไม่ได้ผลก็อย่าฝืนนะ ลองไปปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรดูก่อนก็ได้ เพื่อจะหาทางออกที่ใช่สำหรับคุณ ใครที่ลองวิธีนี้ได้ผลยังไงมาอัปเดตในช่องคอมเมนต์นี้กันหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยแล้วกันครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อีก และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ